สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อ่าอาจจะกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็คือมีข้อเสนอใหม่จากรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่านสิฆศักดิ์ พ่วงเกตุเขียว ที่อยากจะให้ลดกำลังทหาร ลดอาวุธหนักของทั้งสองฝ่ายเลยในพื้นที่ชายแดน เราก็มีข้อมูลจากบทความวิเคราะห์หลายชิ้นอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ข้อเสนอนี้มันเอ่อเนื้อหาเป็นยังไง เหตุผลเบื้องหลังคืออะไร แล้วก็มีเสียงตอบรับแบบไหนกันบ้างนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดขึ้นว่า นี่มันเป็นแค่แนวคิดเฉยๆ หรือว่ากำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริง
ใช่ค่ะ เป็นข้อเสนอที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไปแตะประเด็นความมั่นคงที่เอ่อค่อนข้างอ่อนไหวมานานหลายสิบปีเลย การลดกำลังทหารนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรค่ะ
ๆ เอาละครับ งั้นเรามาแกะกันเลย ข้อเสนอหลักๆ ของท่านรัฐมนตรีสิฆศักดิ์ก็คือ ลดทหาร ลดอาวุธหนัก แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนชายแดนจากที่เคยเป็นพื้นที่เผชิญหน้ากัน ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือแทน อืม ฟังดูก็เป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นนะครับ
แน่นอนค่ะ คือหัวใจสำคัญเบื้องหลังจริง ๆ ก็คือการลดความตึงเครียดที่มันสะสมมานานนะคะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ พื้นที่ชายแดนที่มีทหารมีอาวุธแบบประจันหน้ากันตลอดเวลาเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดความเข้าใจผิด หรืออาจจะมีเหตุปะทะกันโดยไม่ได้ตั้งใจได้เสมอๆ การลดกำลังทหารลงมันก็เลยเหมือนกันเอ่อลดอุณหภูมิ ลดความหวาดระแวง เพื่อจะสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจขึ้นมา ซึ่งความไว้วางใจเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าไม่มีตรงนี้การจะไปพูดคุยเรื่องความร่วมมือด้านอื่น ๆ มันก็จะยากตามไปด้วย
อืม ครับครับ ฟังดูมีเหตุผลดีครับ แต่ก็นั่นแหละ เรื่องชายแดนมันก็ซับซ้อนเสมอเนาะ แล้วความร่วมมือที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยครับ หน้าตามันเป็นยังไงบ้าง เห็นว่ามี สามด้านหลัก
ใช่ค่ะ มี สาม ด้านหลักๆ ประเด็นแรกที่ท่านเน้นเลยก็คือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่ตกค้างมาจากความขัดแย้งในอดีต แล้วก็ยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน แนวคิดก็คืออยากจะตั้งทีมปฏิบัติการร่วมกันไปเลย ระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
โอ้โหเรื่องโคริโอเดิร์กนี่มันเหมือนฝันร้ายที่มองไม่เห็นของคนแถวนั้นเลยนะครับ การมีทีมร่วมกันเข้าไปเคลียร์พื้นที่นี้สำคัญมาก ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ มันเหมือนกับเป็นการปลดล็อกพื้นที่ให้คนกลับมาใช้ชีวิต มาทำมาหากินได้ตามปกติด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่มากๆ แล้วพอแก้ปัญหานี้ได้ มันก็จะปูทางไปสู่ความร่วมมือด้านที่สองได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็คือเรื่องการปราบปรามกิจกรรมผิดกฎหมายต่าง
อ๋อ พวกอาชญากรรมชายแดน
ๆ ใช่ค่ะ พวกนี้เป็นเหมือนเนื้อร้ายเลยนะคะ ทั้งลักลอบค้าไม้ ยาเสพติด สินค้าหนีภาษี หรือว่าการค้ามนุษย์ ปัญหาพวกนี้มันข้ามพรมแดนไปมา การจัดการมันก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือที่เข้มข้นมากๆ ระหว่างสองประเทศค่ะ
อื
อืม ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะการลดกำลังทหารเนี่ยอาจจะทำให้บางคนกังวลว่าอ้าวแล้วใครจะมาดูแลเรื่องพวกนี้แทนล่ะ หรือมันจะกลายเป็นเปิดช่องให้พวกทำผิดกฎหมายทำงานง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน แต่ว่าความร่วมมือด้านที่ สาม ที่พูดถึงคืออะไรครับ
ด้านที่ สาม เป็นเรื่องเชิงบวกเลยค่ะ คือการพัฒนาพื้นที่ชายแดนร่วมกัน อันนี้คือการผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้าชายแดน การสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนทั้งสองฝั่งชายแดนเลย จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับการปราบอาชญากรรมเนี่ย มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยก่อน ส่วนการพัฒนาก็คือการไปสร้างพื้นที่แห่งโอกาสบนพื้นที่ปลอดภัยนั้นอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ภาพรวมคือเคลียร์ปัญหาเก่า คือทุ่นระเบิด จัดการปัญหาปัจจุบันคืออาชญากรรม เพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นก็คือการพัฒนา เป็นแนวทางที่ดูเอ่อครบวงจรดีเหมือนกันนะครับ แต่พอข้อเสนอแบบนี้ออกมาจริง ๆ เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ น่าจะมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็คนที่ยังกังวลอยู่แน่
แน่นอนค่ะ ก็มีมุมมองหลากหลายมาก ๆ เลยค่ะ ฝั่งนักวิชาการด้านความมั่นคงบางส่วนนะคะ เขาก็มองว่านี่เป็นก้าวที่สอดคล้องกับหลักการที่เรียกว่าการทูตเชิงป้องกัน หรือ preventive diplomacy ที่อาเซียนเองก็พยายามส่งเสริมอยู่ คือเน้นแก้ปัญหาที่ต้นตอไปเลย ป้องกันความขัดแย้งก่อนที่มันจะเกิดดีกว่ารอแก้ปัญหาตอนที่มันบานปลายไปแล้วนะคะ
อืมอืมเหมือนเปลี่ยนจากตั้งรับเฉยๆ เป็นการเดินเกมรุกทางการทูตมากขึ้นสินะครับ แล้วคนในพื้นที่เองล่ะครับ ชาวบ้านแถวนั้นเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จากข้อมูลที่มีนะคะก็พบว่าประชาชนในพื้นที่ชายแดนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีความหวังนะคะ เขาอยากเห็นความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมากขึ้น ไม่อยากอยู่กับความกลัวเรื่องทุ่นระเบิดอีกต่อไป แล้วก็แน่นอนค่ะ เขาหวังว่าความร่วมมือนี้จะนำไปสู่โอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขาย การเดินทาง หรือว่าการจ้างงานจากโครงการพัฒนาต่างๆ ที่อาจจะตามมาค่ะ
ด้านด้วย เสียงที่แสดงความกังวล หรือว่าข้อควรระวังต่างๆ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ประเด็นหลักๆ เลยที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือเรื่องสุญญากาศด้านความมั่นคง หรือ security vacuum ที่เมื่อสักครู่เราแตะไปนิดหน่อยนะคะ
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ไอ้สุญญากาศด้านความมั่นคงเนี่ย ในทางปฏิบัตินี่มันน่ากังวลแค่ไหนครับ
ค่ะ ข้อกังวลก็คือว่า หากการลดกำลังทหารเนี่ยทำไปโดยที่ยังไม่มีมาตรการอื่นมารองรับอย่างเพียงพอหรือว่ารวดเร็วพอเนี่ย มันอาจจะสร้างช่องว่างขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ แล้วช่องว่างนี้เองอาจจะถูกใช้โดยกลุ่มที่อยู่นอกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเออกองกำลังที่ไม่สาบสาย กลุ่มค้าของเถื่อน หรือกระบวนการอาชญากรรมต่างๆ เขาอาจจะฉวยโอกาสเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น ซึ่งแทนที่เราจะลดปัญหา มันอาจจะกลายเป็นการไปเพิ่มปัญหาอาชญากรรม หรือความไม่มั่นคงในรูปแบบอื่นแทนได้ค่ะ
โอ้โห เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมาก ๆ เลยนะครับ คือลดทหารหลักลงไป แต่ต้องมีกลไกอื่นเข้ามาเสริม ไม่ให้พื้นที่มันโบไปเลย ซึ่งตรงนี้เราก็นำเสนอในฐานะที่เป็นเสียงสะท้อนจากแหล่งข้อมูลนะครับ ไม่ได้จะชี้ว่าข้อกังวลนี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงนะครับ
ถูกต้องค่ะ การรับฟังข้อกังวลเหล่านี้สำคัญมาก ๆ มันทำให้เราเห็นว่าความสำเร็จของข้อเสนอนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เจตนาที่ดีอย่างเดียว แต่อยู่ที่รายละเอียดแล้วก็วิธีการปฏิบัติจริงด้วย คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า แล้วแผนการลดกำลังทหารเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง จะมีขั้นตอนที่รัดกุมแค่ไหน แล้วจะมีหน่วยงานพลเรือนหรือว่ากลไกอื่นใด เข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยทดแทน หรือทำงานร่วมกับทหารที่ลดบทบาทลงไปแล้ว ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเปล่า การสร้างสมดุลระหว่างการลดความตึงเครียดทางทหาร กับการรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงในพื้นที่ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
แสดงว่าปีศาจอยู่ในรายละเอียดจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ถ้ามองในภาพรวมล่ะครับ นักวิเคราะห์เขามองท่าทีของรัฐมนตรีสิฆศักดิ์ครั้งนี้ว่า มันมีความหมายยังไงบ้างครับ ดูเหมือนไม่ใช่แค่การปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ ถึงความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เลยทีเดียว ในการบริหารจัดการชายแดน จากเดิมที่อาจจะเน้นมิติเรื่องความมั่นคงทางทหารเป็นหลัก ก็เปลี่ยนมาสู่แนวทางที่เน้นการสร้างความร่วมมือ และการพัฒนาเป็นตัวนำแทนค่ะ
โอ้โห การปรับกระบวนทัศน์เลยเหรอครับ น่าสนใจมาก มันส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าแค่เรื่องไทยกัมพูชาหรือเปล่าครับ แบบนี้
มีนัยยะที่กว้างกว่านั้นเลยค่ะ คือถ้าหากแนวทางนี้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่ลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเท่านั้น แต่มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนตัวตนของพื้นที่ชายแดนไปเลย จากที่เคยเป็นแค่เส้นแบ่ง หรือบางทีก็เป็นแนวปะทะที่มีความหวาดระแวงกันอยู่ ก็อาจจะกลายเป็นสะพานเชื่อมทางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรมได้เลยค่ะ
เปลี่ยนจากเส้นเป็นสะพาน ฟังดูมีความหวังมากๆครับ แต่ก็นะครับ การจะสร้างสะพานให้มันแข็งแรงได้เนี่ย มันคงไม่ใช่แค่เรื่องลดทหารอย่างเดียวแน่ ๆ เลย มันน่าจะมีอุปสรรคอะไรอื่น ๆ อีกบ้างไหมครับ ที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้
แน่นอนค่ะ อุปสรรคมีอีกเยอะเลย ทั้งเรื่องความแตกต่างทางกฎระเบียบของทั้งสองประเทศเอง การสร้างความไว้วางใจจริง ๆ ในระดับปฏิบัติงานเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็เรื่องการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากรสำหรับโครงการความร่วมมือต่างๆ ที่จะทำ รวมทั้งอาจจะต้องไปจัดการกับกลุ่มผลประโยชน์เดิมๆที่อาจจะเสียประโยชน์ไปจากการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองอย่างต่อเนื่องมากๆ แล้วก็ต้องมีการทำงานที่สอดประสานกันอย่างใกล้ชิดในทุกๆ ระดับเลยค่ะ
อืม การสร้างสะพานนี่เป็นงานใหญ่จริง ๆ ครับ ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายมาก ๆ แต่ถ้าทำได้สำเร็จเนี่ย ผลลัพธ์มันก็น่าจะคุ้มค่านะครับ
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะคะ แต่มันส่งผลต่อเสถียรภาพ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในระดับภูมิภาคโดยรวมด้วย ชายแดนที่สงบสุขแล้วก็การพัฒนาเนี่ย มันย่อมส่งผลดีต่อบรรยากาศความร่วมมือในอาเซียนโดยรวมอยู่แล้วค่ะ อันนี้ถือเป็นการลงทุนเพื่อสันติภาพ แล้วก็เสถียรภาพที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกนิด ลองมาสรุปแก่นสำคัญของการคุยกันวันนี้หน่อยนะครับ โดยรวมแล้วข้อเสนอของรัฐมนตรีสิฆศักดิ์ก็คือ เหมือนกับการพยายามจะเปลี่ยนเกียร์ครั้งสำคัญเลย จากเดิมที่เน้นกำลังทหารมาก ๆ ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก็จะไปสู่การลดบทบาททางทหารลง แล้วหันมาสร้างความร่วมมือเชิงรุกแทน
ค่ะ โดยมีแผนความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมออกมา สาม ด้านหลักๆ ก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัย การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็การพัฒนาพื้นที่ชายแดนร่วมกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายระยะยาวคือสันติภาพ แล้วก็เสถียรภาพที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งข้อเสนอนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเสียงตอบรับที่หลากหลายมาก ๆ เลย มีทั้งความคาดหวังจากคนในพื้นที่เอง มุมมองบวก ๆ จากนักวิชาการ แต่ก็มีข้อกังวลที่สำคัญมาก ๆ เรื่องสุญญากาศด้านความมั่นคง ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการจะนำแนวคิดนี้ไปปฏิบัติจริงเนี่ยมันมีความท้าทายแล้วก็ต้องการความรอบคอบอย่างสูงเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ความท้าทายมันอยู่ที่การลงมือทำจริงให้เกิดผลเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้ได้ แล้วก็เพื่อให้การสนทนาของเราวันนี้มีอะไรให้กลับไปคิดต่อกันอีกนิดนะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักสองข้อค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมานี้แหละ แต่คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในข้อมูลที่เรามีตอนนี้ซะทีเดียวนะคะ
โอ้ น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
คำถามแรกนะคะก็คือว่าอะไรคือปัจจัยที่มันลึกไปกว่านั้น ที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแนวทางนี้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ค่ะ มันมีบริบททางการเมืองภายใน หรือว่าเรื่องเศรษฐกิจ หรือสถานการณ์ระหว่างประเทศอื่น ๆ ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ให้ข้อเสนอนี้มันเกิดขึ้นมาในจังหวะนี้พอดีหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ชวนให้มองหาแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ นะครับ น่าคิดมาก
ค่ะ และอีกคำถามหนึ่งที่อยากชวนคิดต่อก็คือว่า แล้วโมเดลการเปลี่ยนชายแดนจากแนวปะทะให้เป็นสะพานความร่วมมือแบบนี้เนี่ย มันมีศักยภาพที่จะนำไปปรับใช้กับพื้นที่ชายแดนอื่น ๆ ที่มีความตึงเครียดคล้าย ๆ กันได้อีกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคของเราเอง หรือว่าที่อื่น ๆ ในโลก ถ้าหากว่าทำได้ มันต้องมีเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรบ้าง หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนแนวทางยังไง ให้มันเข้ากับบริบทที่แตกต่างกันไปอะค่ะ
เป็นคำถามปลายเปิดที่ท้าทายความคิด แล้วก็ชวนให้มองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกจริง ๆ ครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อเสนอเรื่องการเปลี่ยนแนวทางการบริหารจัดการชายแดนไทยกัมพูชากันไปพอสมควรนะครับทั้งที่มาที่ไปรายละเอียดแล้วก็เสียงสะท้อนต่างๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิด แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ